ฟังเสียงซีด ซิม ในการครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนนะมื้อนี้ก็มาพบปะกับพี่หมวดเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนนะครับ มาตำ บักหุ่งสูตรอีสานบ้านๆนะครับ สไตล์ พี่หมวดพาทำนะครับ นะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ มา ชมวิธีการได้เลยครับ รสชาติมันสิจัดๆแน่เด้อครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็สิใส่บักพริกลงไปนะครับ ตาม ความชอบใจเลยครับพี่น้องนะครับผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆอันนี้คือบักพริก อันนี้พริกชี้ฟ้านะครับ ตามด้วยกระเทียม หลังจากนั้นไม่พอครับ เราต้องใส่ พริกบ้านพริกสวนนะครับ พริกเขียวลงไปน้ำครับเพิ่มความเผ็ด ตำครับพี่น้อง ตำให้ได้ที่เลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มมาใส่เครื่องปรุงนะครับ ใส่น้ำตาลก้อนลงไป ที่ใส่น้ำตาลก้อนก้อนนี่บ่เป็นหยังครับเราสิตำก่อนครับให้มันแหลก ปั๊บลงไป ตำไหน มันจะได้ละลาย ปั๊บเรียบร้อย นะน้ำปลาร้า ขั้นต้นคือ2 ทัพพี1 2น้ำปลา1บ่ต้องเตรียมหลายก็ได้น้ำปลาเพราะว่าปลาแดกหลายแล้ว ผงชูรส ตามชอบใจนะครับ นี่ใส่ลงไปตามความมักครับโอ้โห ใส่หลายก็แซ่บหลายครับตำบักหุ่ง หวานเขาก็น้ำตาลเนี่ยจังหน่อย โอ้ได้การ หลังจากนั้นเราจะใส่ มะเขือเทศลงไปนะครับ มะเขือเทศปั๊บ หนึ่งลูกสิปาดให้มันได้จัก4เปียงครับ หรือแล้วแต่ผู้ใดหมดตอนน้อยตอนใหญ่ ได้เบิดครับพี่น้อง ใส่ลงไป ปั๊บ นี่3เปียงก็ได้เอาแล้วก็นอกจากมะเขือเทศเรายังใส่มะเขือเปราะลงไปอีกนะครับ มะเขือเปราะนี่ ออกสไตล์อีสานบ้านๆเนี่ยครับ ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองเบิ่งนะครับ สูตรนี้ตำกินเองหรือสิตำขายก็ได้นะครับ บัดนี้เราก็สิมาใส่บักนาวครับ บักนาวนี่ เราสิบีบบางส่วนครับแล้วก็ ใส่เบิด หน่วยบางส่วนนะครับ เพื่อว่าบ่ให้มันส้มเกินนะครับ นี่ครับพี่น้อง ยั่ว ใส่อีกจักหน่อยด้วยน้ำปลาร้า ปั๊บอู้ขอนก้นครับ แบบเข้มข้น ถ้ามีบักกอกนะครับแห้งสิสุดยอดครับ นี่เบิ่งหน้าตาเบิ่งสีสันนะครับโอ้ นี่นะครับหน้าตาสีสัน แซ่บครับ นี่ หลังจากที่เขายั่วได้ทีเขาอาจจะซีมเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ เติมบักนาวอีกนะ เอานี่เบิดประมาณ2หน่วย พอดี น้ำปลาอีกนิดนึง โอเค ได้การมา หลังจากนั้นเขาก็สิเอา บักฮุ่งลงไปนะครับ ลงไปเลย1ยุบ2ยุบ เรียบร้อย พอดี เบิ่งนะครับหน้าตา เสียงซี ซิมไป ในการครับพี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็สิมา เทลงถาดนะครับ เทลงถาดที่เขาจัดไว้ โอ้ย เทลงไปนี่นะครับ ตายสิ แซ่บครับ โอ้ยกำลังหิวเข่าครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบ่ายแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องส้มตำถาดนะครับ พร้อมกับปิ้งไก่หวาน ไปชิมกันครับ <coughs> มาครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ขั้นตอนในการชิมนะครับ พี่น้องกินแซ่บๆเหมือนกันนะครับ ส้มตำอีสานแบบบ้านๆนะครับพร้อมกับไก่หวาน นะครับ น้ำนัว ปิ้งไก่หวาน ลองสูตรเศร้า มาแบบเข้มข้นครับ <coughs> แซ่บๆเอาครับพี่น้องติดแถวละ